ผมได้เข้าไปดูครับ
อืม
นี่ลงลงลงเมื่อไหร่
ก็เดี๋ยวถ่ายแล้วก็ลงเลยสวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับนี่มาดูเขาเออพี่เขานะ นี่พี่ครับใช้ตะข่ายอะไรครับตะข่าย
ที่ต้องครับ
อะไรนะกี่เซน
ที่ต้องเป็นครับ
สิบสองเซนใช่ไหม
ครับ
ลึกเท่าไหร่พี่
หรือประมาณ ยี่ห้า
โอ้นี่เขาเรียกลอยตะข่ายหรือตะข่ายลอยนี่เขาเรียกว่า
ลอยลอยไปครับไป
ลอยตะข่ายนะครับตอนนี้นะครับ โอ้โหลอยตะข่ายครับ นี่ครับหากินตามวิถีชาวบ้านเรานะครับ ช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้ นะครับ เศรษฐกิจอย่างนี้ก็ พยายามพึ่งตัวเองมากที่สุดนะครับตอนนี้ นะครับ เศรษฐกิจมันช่วงโควิด เราก็ดูดู
นี่เคอร์ฟิวแล้วยังไม่เข้าบ้านเลยครับ
หากิน ฮะ
เคอร์ฟิวแล้วยังไม่เข้าบ้านเลยครับ
อย่างเลย ดูสนุกสนานเขาทำอะไรก็นั่งดูเขานี่แหละ สวัสดีครับลุงดำก็พามาดูพี่เขาลงตะข่ายลอยนี่ครับนี่ แล้วก็มีห่วงยางเดี๋ยวก็ไปด้วยกันเนี่ย เนี่ยช่วยกัน นะครับนี่ ลงติดติดกันแล้วก็ไปด้วยกันเลยใช่ไหม
ได้ครับ
โอ้เอาเอาเอาช่วยช่วยกันดูกันแล้วไอ้ปลาที่ได้เราอยู่ตรงไหนอ่ะเนี่ย
ครับ
ปลานะ
ไปที่ได้
อืม
เพราะว่าไปเอาไปบ้านเลยครับ
โอ้ปลาที่ได้ได้ประมาณกิโลเนี่ยสวายอะไร
ปลามันเป็นปลาปลา ปลากิ๊กครับปลาไม่น้ำ
ปลาแม่น้ำเป็นพวกปลาก็เรียกปลาอะไรนะ
ปลาปลาตะกู้ครับไปยี่ทุก
โอ้ปลาตะกกประมาณกิโลพี่
ประมาณมีมีทุกไซส์ครับ
โอ้มีทุกไซส์เลยครับตอนนี้ นะครับสนุกสนานหาปลาตอนนี้ก็เก็บปลาไว้ไว้บ้านเลยครับ พอไว้นานๆปั๊บเด ไว้นานๆปั๊บไอ้นี่ไอ้ปลามันก็จะบูดนะครับ ปลามันก็จะเน่า ทีนี้พี่เขาได้แล้วก็เอาไว้กลับไปบ้านก่อน นะครับนี่ เขาเรียกลอยตาข่ายนะครับตอนนี้ นี่พี่เขาก็จะลอยอันนั้นกี่เซนครับพี่
เจ็ดเซนครับ
เจ็ดเซนพี่เขาถ่ายเจ็ดเซนลึกอะไรพี่
ลึกเจ็ดสิบห้าตา
โอ้ลึกเจ็ดสิบห้าตาเนี่ยกำลังนี่ พี่เขากำลังลอยตาข่าย อยู่ข้างล่างนี่ นั่งดูกับพี่เขา เนาะ โอ้ห่วงยาง เมื่อกี้ได้ปลาไปเยอะป่ะ
ผมยังถึงยังไม่ลงครับ
อ๋อเพิ่งมาลงเพิ่งมาลงดูพี่คนนี้ก่อน คนเดียวเลยไม่ต้องไปง้อใครเลยเนี่ย ไปเองคนเดียวไปแล้วพี่เขาหนุ่มไปแล้วพอนะไม่เคยง้อใครแล้วไปแล้วก็พี่เขาไปแล้ว พลอยเสร็จแล้วปั๊บลอยน้ำตะข่ายเดี๋ยวเราเห็นทุ่นขาวๆที่เต็มท้องทุ่ง ท้องเอ่อท้องน้ำนุ่นยาวๆนู่นนะ นู่น แล้วพี่เขาก็ นี่ นี่ ลอยตามตะข่ายลอยไปแล้วครับนี่ แล้วลอยไปนี่เพื่ออะไรรู้เปล่า เพื่อไปจับตะข่ายให้ตรงแล้วไม่ให้มันเข้าหากันเพื่อ ไม่ให้มันเข้าหากันครับนี่ปล่อยกลางแม่น้ำ ไปจากนี้ก็ประมาณสักหกสิบเมตรเลยนะตอนนี้ลุงดำก็ถ่ายไม่เจอครับเขาเป่าลอยไปแล้วครับนี่แล้วก็เห็นพี่คนที่สองนี่ก็ใช้ตะข่าย เจ็ดเซนนะครับ พี่คนตะกี้สิบสองเซน ลึกเท่าไหร่นะพี่นะ
ห้าครับ
ลึกเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าตานะ ตาของมัน คนนู้นไปแล้วพี่คนนี้ก็เดี๋ยวก็จะตามไปที นะครับเขาบอกได้ปลาไปเยอะแล้วก็เอาไปเก็บไว้บ้าน ให้ลูกให้เมียทำปลานะครับ วิถีชาวบ้านของเราก็อย่างนี้ต้องพึ่งตัวเอง นะครับ ไปนั่งอยู่ที่บ้านก็ไม่มีกินกันแล้ว เออ คนเราก็อย่างนี้หากินหาปลาอันแสงปลานู่น คนนู้นก็เรียกทำอะไรนู่นทางแสงนู่นเขาเรียกทำอะไรพี่
นะครับ
นู่นน่ะนู่นน่ะ คนนู้นทำอะไร
ลง ค้างคันตะลิ่งครับ
คันตะลีมันถึงอะไร
ลงตะไคร่นี่แหละครับ
อ๋อลงตะข่ายแล้วก็ไปคัด คัดคือคัดริมตลิ่งก็คือ
เอาไว้ข้าง
คัดตะข่ายไม่ให้ตะข่ายไปติดตลิ่งนะครับเออเอออ่ะ นี่ครับตะข่ายลอยนะครับ เฮ้ยลอยตะข่ายนะครับ ลุงดำก็เข้าใจเออลอยตะข่ายตะข่ายลอย อันนู้นคนอันนั้นคนก็หาอะไรข้างริมตลิ่งนะหาอะไรนู่นน่ะ นั่นก็นั่นก็คัดตะข่ายเหรอ โอ้คัดตะข่าย นะครับ เขาคือดักตะข่ายข้างตลิ่ง
ครับ
อ๋อ เอาตะข่ายมากลางข้างตลิ่งนะครับ
น้ำ
นะครับ โอ้ดักปลาเหมือนกันแต่ไม่ได้ลอยไม่ได้ลอยกลางน้ำข่ายตะข่าย คือดักตะข่ายข้างข้างตลิ่งนะครับ พอดักเสร็จแล้วปั๊บปลาที่จะเข้าตลิ่งหรือเข้าเอ้ย นี่ปั๊บก็จะติดตะข่ายนะครับ ตอนนี้พี่เขาก็ เจ็ดเซนกำลังดูตะข่ายก็พันกันนิดหน่อยไม่เป็นไร นะครับตอนนี้กำลังลง นะครับ แต่คนสุพรรณนี่เก่งนะครับ ลงคนเดียวไปคนเดียวเลยครับพอลงเสร็จแล้วไปปลดปั๊บก็วิ่งมาแล้วก็มาปลด ด้านนี้ก็ลอยมันจะมีห่วงยางอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ห่วงยางนี่ห่วงยางนี่ ห่วงยางนี้ไว้สำหรับพอลอยปั๊บก็ลอยตามน้ำไปดูตะข่ายนะครับ ตอนนี้ลุงดำก็จะพามาดู คัดตลิ่งดูตรงนี้ คัดตลิ่งก็คือเขา ดักปลาริมตลิ่งเขาก็จะมี ตะข่ายลอยอยู่ฝั่ง และได้เปล่า โอ้นี่คัดตะข่ายลอย นะครับหาปลาริมตลิ่งคือ ดักตะข่ายข้างตลิ่งยาวๆเดี๋ยวจะได้ปลาเปล่า
จะลงครับ
อ้อเพิ่งจะลงเพิ่งจะลงเขาเรียกคัดตะข่าย คัดตะข่ายจะใช้ประมาณ สี่เซนห้าเซนเขาเรียก ดักปลา และดักปลาที่ตลิ่งนะครับนั่น ดักปลาที่ตลิ่งคือเขาไม่ได้ลงกลางแม่น้ำนะ เขาจะดักแถว ข้างตลิ่งนี่แหละ ดักไปลงไป พอดึกๆปลาเข้าข้างตลิ่งหรือปลาไปหากินริมตลิ่ง เสร็จแล้วก็จะติดตะข่ายเขาเนี่ย ตะข่ายข้างตลิ่งเนี่ยนี่ครับ เขาจะดักข้างตลิ่ง ประมาณใช้ตะข่ายเบอร์อะไรพี่ เบอร์เจ็ดนะเจ็ดเซนนะ โอ้นี่ ดักตะข่ายริมตลิ่งก็ยาวนู่น ยาวไปที่เขาเห็นนี่เห็นแต่ไฟส่องเพราะมันไกลนะครับนี่ นี่นี่ นี่เขาเรียกคัดตะข่ายข้างตลิ่ง นู่นไปคนแสงตรงนู้นก็ใช่ได้นะแสงนู้นก็คัดตะข่ายข้างตลิ่งเขาจะดักข้างตลิ่งพอปลาเข้าข้างตลิ่งปั๊บก็จะติดตะข่ายครับ อันนี้ประมาณเจ็ดเซน เจ็ดเซนนะครับ ลึกเท่าไรลึกกี่เซน ห้าสิบตา อันนี้เขาเรียกว่าเจ็ดเซนลึกห้าสิบตา นี่แหละมาดูวิถีชาวบ้าน การหาปลาธรรมชาติของเรานี่แหละ นะครับช่วงน้ำหลากนะครับ น้ำหลากเราก็เจอปลาสวนมานู่นไฟที่เราเห็นตามคลองน้ำเขาวางตะข่ายทั้งนั้นครับนี่ นะครับนี่ นะครับ แล้วลุงดำก็จะไปทางนู้นไปดูเขาทำอีกที นี่เขาลองวาง แค่นี้นะครับจากลุงดำสวัสดีครับผม